เปิดบรรยากาศทำบุญให้คุณแม่เพ็กแฮกจากไปครบ 50 วัน คุณแม่เพ็กแฮสันตินทรกุลคุณแม่ของพระเอกดังนนกุลจากไปครบ 50 วันแล้วล่าสุดทางด้านครอบครัวรวมตัวทำบุญให้คุณแม่อีกครั้ง โดยทางด้านน้องสาวนุ่นพิชชาธรโพสต์อินสตาแกรม PCS เผยภาพบรรยากาศทำบุญพร้อมข้อความระบุว่า แม่เวลาผ่านไปเร็วเหมือนโกหกเลยเนอะเผลอแป๊บเดียวแม่ก็จากพวกเราไปครบ 50 วันแล้วความคิดถึงยังคงชัดเจนเสมอเหมือนเพิ่งเจอกันเมื่อวานคิดถึงแม่อยู่ทุกวันเลยนะคิดถึงมากที่สุด แม่เป็นยังไงบ้างนะสบายดีหรือเปล่าเขาว่ากันว่าพอครบ 50 วันแม่จะต้องเดินทางไปสวรรค์จริงๆแล้ว เดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดีที่จะสุขทั้งกายและใจ มันเรื่องจริงหรือเปล่านะ ถ้ามันคือเรื่องจริงนุ่นก็อยากบอกแม่ว่าแม่ไปเป็นนางฟ้าอยู่ข้างบนแล้วใช้ชีวิตแบบปล่อยใจสบายๆได้เลยไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้เลยนะคะ เพราะถ้าเอาจริงๆเลยนะแม่ นุ่นก็คงจะหยุดร้องไห้ไม่ได้หรอกขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละวันทำยังไงมันก็คงหยุดคิดถึงไม่ได้แม้เวลาจะผ่านไปอีกกี่สิบปีทุกสิ่งที่พวกเราทำทุกสิ่งที่จะได้เจอก็คงยังมีเสี้ยววินาทีที่อดคิดถึงไม่ได้ว่าถ้าแม่อยู่กับพวกเราจะเป็นยังไงนะยังคงเซฟสถานที่มากมายเหมือนเดิมที่อยากไปด้วยกันอยากทำด้วยกันอยากใช้เวลาด้วยกันเหมือนที่ผ่านมาแต่ตอนนี้นุ่นก็แค่พยายามค่อยๆปรับตัวและอยู่กับความเป็นจริงในการใช้ชีวิตแบบที่มีแม่อยู่ในใจอยู่ในตัวนุ่นนะคะนุ่นรู้ว่าเวลามันจะช่วยทำให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้น ห่อนะไปเรื่อยๆเองตอนนี้ถ้าอยากเล่าเรื่องให้แม่ฟังก็แค่เล่ามันออกมาแล้วเชื่อว่าแม่จะรับรู้แม่จะมองเห็นพวกเราอยู่บนฟ้าแน่นอน เจ้บอกนุ่นว่าถ้าเป็นเจ้แล้วยังเห็นทุกคนยังเศร้าไม่มีความสุขเจ้ก็คงไม่กล้าไปขึ้นสวรรค์นุ่นก็คิดว่าตัวเองก็คงเป็นแบบนั้นก็เลยกลัวว่าแม่จะเป็นอย่างนั้นด้วยเพราะนุ่นรู้ว่าแม่คงเป็นห่วงพวกเรามากแน่ๆเพราะฉะนั้นนุ่นก็ไม่อยากให้แม่กังวลอะไรแล้วถ้าวันไหนแม่เห็นนุ่นร้องไห้ก็ขอให้รู้ว่าเพราะว่านุ่นรักแม่มากๆผูกพันกับแม่มากๆเวลาที่เราร่วมสร้างความทรงจำด้วยกันมามันเยอะเหลือเกิน 27 ปีที่นุ่นได้เติบโตมาจากการเลี้ยงดูของแม่มันดีมากๆมันก็เลยต้องร้องไห้บ้างเพราะว่าความคิดถึงมันยังคงอยู่ในใจเสมอแต่ก็ อยากให้แม่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ตั้งใจสร้างไว้ให้พวกเรามันจะทำให้นุ่นและทุกๆคนใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขและดีมากๆอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นพุ่งตัวไปบนสวรรค์และพักผ่อนได้เลยนะคะ ทางนี้พวกเราจะจัดการสานต่อเองนะ แล้วเราคงได้เจอกันใหม่สักวันหนึ่งนะคะรักแม่สุดหัวใจรักมากที่สุดในโลก 18 ถึง 20 กรกฎาคม 2568